สวัสดีครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนในตอนกลางคืนกันอีกครั้งนะครับ ขอมาตรวจครับว่าจะมีแมลงพวกปีกแข็งมากัดกินใบทุเรียนหรือเปล่านะครับ เขาจะชอบใบทุเรียนอ่อนๆมากนะครับ ครับ มดก็จะขึ้นนะครับ ในตอนกลางคืน ลุงบุญมาเจอครับสิ่งนี้นะครับ นี่ครับอึ่งอ่างครับ ช่วยกำจัดมดนะครับ เขาก็มีผลพลอยได้นะครับ ครับนี่แหละครับ ตอนกลางคืนครับหมั่นตรวจครับ ดูดิครับ ใบทุเรียน โดนกัดแหว่งไปด้วยแมลงปีกแข็งนะครับ ก็จำพวกแมง ถ้าทางบ้านลุงบุญเขาจะเรียกว่าแมลงจู้จี้ หรือว่าแมลงพลับนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าแมลงจำพวกแมงกล้องแกล้ง ถ้าทางภาคอื่นไม่ทราบว่าจะเรียกกันอย่างไรครับ หรือว่าจำพวกแมงอีนูนอะไรเหล่านั้นแหละครับลุงบุญไม่ค่อยถนัดเรียกนะครับ เพราะว่าทางภาคใต้มักจะเรียกกันว่าแมงจู้จี้ หรือว่าแมงกล้องแกล้งนะครับ เขามักจะชอบกัดกินครับใบทุเรียนอ่อนๆครับ ก็หมั่นดูนะครับ นี่ครับหมั่นดูครับ ครับ ก็จะทำให้ใบของเราเสียหายนะครับ ถ้าไม่หมั่นดูนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ